ของนี่เพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเมื่อเช้าเลยนะครับ ตื่นขึ้นมารับเลย <laughs> และเจ้าสิ่งนั้นก็คือ เจ้าไมค์ตัวนี้นะฮะผมเป็น Elgato Wave สาม นะครับ ไมค์ตัวนี้เนี่ยผมเล็งเอาไว้นานแล้วนะฮะ เป็นไมค์ cardioid นะครับ ซึ่งรับเสียงจากอ่าด้านหน้าเท่านั้น ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ผมต้องการมากนะฮะ เราจะมาลองเปลี่ยนเสียง character กันบ้างนะฮะ เสียงนี้คุณคิดว่าดีไหมไอตัวเนี้ยมันคือ Fifine เค หก เจ็ด แปด ด้วย ผมใช้มาเป็นปีแล้วนะ ตั้งแต่คลิป Alan Wake หนึ่ง part แรก ๆ ได้เลยมั้ง ซึ่งซึ่งนานมาแล้ว และผมจะเปลี่ยน character ด้วยเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ เรามาดูว่าเสียงเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งสิ่งที่ดีมากที่มากับเจ้าไมค์ตัวนี้ก็คือซอฟต์แวร์นะฮะ เป็นโปรแกรมที่เราสามารถอ่า custom เสียงไมค์เราได้นะครับ ให้มีความทุ้มความอะไรอย่างเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องปรับที่ตัวไมค์โดยเฉพาะเว้ย เราไปปรับที่แบบซอฟต์แวร์ของทางตัวไมค์ได้เลยอ่ะ คุณดูดีไซน์ดิ เป็นตัวแคปซูลเว้ยแบบมีตัวปรับ gain ไมค์ไม่ใช่ว่าตัวผมใช้อยู่มันไม่มีนะเว้ย มันมันมีแต่ว่าไม่ผมไม่รู้ว่ามัน bug อะไรอ่ะ ผมปรับ gain ลงสุดอ่ะ ก็คือมันมันจะต้องแบบเหมือน mute ไมค์เลยใช่ปะเสียงมันต้องไม่มีเว้ย แต่แม่งแบบมีเสียงอ่ะ ก็คือเหมือนผมลดเสียงลงหมดไม่ได้อ่ะ ถ้าจะ mute ไมค์ก็คือต้องไปกดปุ่ม mute อย่างเดียว อันนี้งง ซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยเขามีอุปกรณ์เสริมขายแยกด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็น pop filter นะครับ เอาไว้กันอ่าเสียงเวลาเราพูดใกล้ๆไมค์อย่างเงี้ย เอาไว้กันลมได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาขายแยก ผมก็เลยซื้อซื้อมาเตรียมไว้ใช้กับเจ้าไมค์ตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งมันจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลยนะครับ งั้นผมเริ่มจากไอ้ pop filter ก่อนแล้วกันนะ มันเป็นของเล็กกว่าก็เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน โอเคอึ๊บ วางงัดตรงนี้ ในที่สุดเจ้า pop filter ก็จะออกมาแล้วสู่โลกข้างนอก เย้ มีใบคู่มือด้วยนะฮะโอ้ยคุณดูกล่องเขาดีขนาด pop filter ยังมีตัวกั้นตัวอะไรเลยอะโอ้โหเขามีสติกเกอร์แปะอย่างนี้ด้วยเหรอเจ๋งว่ะ เป็นตะแกรงเล็กๆอะเขาทำได้ไงวะ นี่โหรูตะแกรงอย่างเล็กอะ what the f ทำได้ไงวะ รูตะแกรงอย่างเล็กอะผมไม่รู้ว่าเห็นว่าวะ คือแม่งแบบรูแม่งเล็กมากอะผมไม่แปลกใจแล้วที่แม่งจะมีแบบฝุ่นเกาะได้อะและต่อไปก็คือพี่ใหญ่ของเราเจ้า Elgato Wave สาม นั่นเอง แล้วงัดออกมา โอ้ มาแล้ว อือหือโอเค เดี๋ยวนะ กล่องกลับด้านด้วย โอ้โห อ๋อ โอเค เราเปิดอย่างนี้ครับ และสิ่งนี้ก็คือของมีนะครับ บอกรายละเอียด กดยังไง ปรับ gain ไมค์ยังไงนะฮะ mute ไมค์ยังไง และต่อไปก็คือ ว้าว กล่องอะไรวะเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกล่องสายของไมค์แน่นอน ของเขาพรีเมียมจริงครับ โอเค นี่คือตัวไมค์ครับ อยู่ข้างใน นี่ โอ้โห อยู่ในถุงเหมือนกันเลย โอ้โห มีน้ำหนักอะเนี่ย โอ้แล้วตรงนี้นี่มีสติ๊กเกอร์ Elgato เหมือนกัน Holy crap โอ้ เอามีด้านหลังนี่หว่า เช็ดแค่ไอตรงเนี้ยแม่งอย่างหนักอะ่ะ ส่วนด้านหลังนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี to Type C นะครับ แล้วก็จะมีอ่ารูหูฟังเป็นแจ็ค สามจุดห้า เอาไว้มอนิเตอร์ฟังเสียงของเราในไมค์นะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้แกะเลย yeah มีอะไรเนี่ย อ๋อ ตัวแปลง ตัวแปลงไว้จับกับขาไมค์ได้นะครับ แต่ดูนี่รู้ได้เลยว่าสายยาวมากนะครับ อันนี้เป็น Type C นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ยู เอส บี สามารถเสียบกับคอมใช้ได้เลยนะครับ เป็น Plug and Play เสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลย เอาละครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเสียบเจ้าไมค์ Elgato แล้วลองใช้ดูนะว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go และเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเสียงของเจ้าตัวไมค์ Elgato Wave สาม นะฮะ เป็นไงคุณคิดว่าเสียงมันแตกต่างจากไมค์ไฟไฟ เค หกเจ็ดแปด ป่ะ เสียงผมมันอาจจะแบบแตกๆตุ้มๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะและนี่นะครับ มี gain เจ้าตัว gain ไมค์บอกนะครับ ว่าตอนนี้สถานะของระดับเสียงอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ ถ้าผมเร่งเสียงขึ้นเนี่ย มันก็จะดังมากนะฮะ ตามที่ทุกคนได้ยิน เหมือนไฟแม่งดูดๆแบบว่า เออเหี้ยไฟดูดจริงด้วย ทำไมไฟมันต้องชอบดูดนะวะ แล้วก็ถ้าเรากดตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นอ่าสถานะ ถ้าเรามอนิเตอร์อยู่เราก็สามารถปรับระดับเสียงมอนิเตอร์ได้นะครับ อีกอันที่สามเนี่ยจะเป็นสถานะอะไรสักอย่างนะ ผมผมยังไม่แน่ใจอะไร ส่วนถ้าเราจะ mute ไมค์เนี่ย เราแค่มา touch ตรงนี้อย่างเดียวนะ พอเรา touch ปุ๊บ ผม touch เป็นไง ใช้ง่ายมากเลย นะ แต่ติดตรงนี้ว่าทำไมไฟมันดูดวะ เนี่ยไอ้ตรงที่เป็นตะแกรง เออไอ้พวกที่เป็นตะแกรงอ่ะแม่งดูดหมดเลยเว้ย เนี่ยพวกอย่างเงี้ยไม่ดูดนะ เพราะเป็นพลาสติก ดีนะตรงไฟตรง mute ไมค์มันไม่ดูดงั้นนะผมเรียบร้อยผมจะดุ้ง คุณคิดว่าเสียงมันเป็นไงกับเจ้าไมค์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดพอพานผอพึ่งใกล้ๆไมค์ดูนะครับว่ามันจะมีเสียงลมกระแทกกระทันเข้าไปหรือเปล่า พอพาน ผอพึ่ง แต่ถ้าเราใส่ pop filter ปุ๊บ ใส่ไงวะ อืม เหล็กก็ไฟดูดเหรอวะ ตอนนี้ใส่ pop filter ไปแล้วนะครับ พอพานผอพึ่ง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเจ้าตัวไมค์ Elgato Wave สาม นะฮะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะฮะ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม สำหรับวันนี้ see you next year เจอกันเทปหน้าฮะ